ฮัลโหลสวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ ก็แวะปั๊มนะคะลาจาด้าก็ไปซื้อไส้กรอกของยี่ห้อหนึ่งเมื่อกี้เห็นแล้ว
อันนี้ก็ไส้กรอกค่ะใหญ่มาก
สนุกกินอะไร
โอ้ยดีงาม เนี่ยแกน่าจะเปิดให้เขาดูก่อนตอนนั้นที่เขาฉีกซองมาแบบอื้อหือฉีกอย่างนี้ฉีกเลยอย่างเงี้ยฉีกเองก็ได้
<laughs> มันต้องฉีกให้นะคะ
อันนี้ใครนั่งเนี่ย Hello it's me
อือหือ
โอ้โหเฮ้ ไหนความมาหรอกนี่ด้า
แก ไส้กรอกที่นี่ใหญ่ถูกใจมากเลย
ซื้อได้ที่ไหน
จิฟฟี่ค่ะ ไส้กรอกแบบนี้หาซื้อได้ที่จิฟฟี่นะคะ <laughs> ใหญ่มากอือหือ แกคือมันดีอ่ะ แบบ พอดีปาก
ตอนนี้ เราอยู่ประมาณเกือบครึ่งของครึ่งทางนะคะ
มันมีแต่ใหญ่ๆอ่ะ
3 วัน 2 คืนนะคะอยู่ที่พิษณุโลก
ตอนนี้เราอยู่ที่อยุธยา
เขาเขียนวัดสระแก้ว
ตอนนี้เราอยู่ที่อยุธยา อุ้ย อุ้ยซอสเลอะหน้าอยากได้คนเลีย
ไม่ไงคนเสีย
<laughs> ซอสเลอะหน้าเลียให้หน่อยดิ <laughs> เออเช็ดไปแล้ว <laughs> อือหืออือหือ เลอะปาก
แล้วก็ไม่เอาเองเยอะด้วยนะคะ
ชอบกินโออิชิเหรอ ไม่ซื้อเซเว่น3 ขวด25ตรงเนี้ย ใช้สิทธิ์แล้วซื้อ
แหมมันจอดเซเว่นไหมล่ะ
อะ
มันจอดเซเว่นไหมล่ะ
<laughs> นิ่มซอสไหม
อร่อยมากเลยค่ะคุณผู้ชม
เขาไม่ให้ไม้เหรอ
เขาไม่ให้
เออไม่หยิบไม้
เขาไม่ให้
มันอยู่ข้างหลังอ่ะ นี่เราบีบมาให้
ซอสอร่อยไหม
อร่อยอยู่ เฮ้ยทำไมมันเลอะล่ะ ถ้าถ่ายวิดีโอเนี้ยแล้วไปลงอ่ะมันอัพนานนาน
ใช่ จะเอาไปลง YouTube เอามันอัพแป๊บเดียว ใช่ไหม
Channel YouTube มีคนสับตะไคร้กี่คนแล้วคะ
12,000 ละ
โอ้
แต่ทำมานาน
ดีอ่ะ
ดูแล้วกดติดตามด้วยนะคะ
ดีอ่ะแล้วมีคนมาคอมเมนต์ไหม ใครอ่ะ
มีหลายคนมีพี่ๆน้องๆนะคะดูแล้วคอมเมนต์ด้วยนะคะ ดูแล้วคอมเมนต์นะคะจะถามอะไรถามเลยแต่ว่า
ไม่เหมือน ไม่เหมือนนุก ไม่เหมือนนุกไลฟ์ดีช่วยเม้นหน่อยนะคะ คือมันเหงาไง
ใช่
คือว่าฮะ
จริงๆใน YouTube มันก็มีวิดีโอสดมีอันนี้เหมือนกันนะ แต่ว่าไม่รู้ทำไม่เป็น นะคะคุณผู้ชม
<laughs> ดีอ่ะ
เจด้าโรงเรียนเจด้านะคะสุนทรวิทยาลัยนะคะมาคนเดียวค่ะ ก็ สนุกค่ะจากพระหฤทัยคอนแวนต์นะคะ
พาฤทัยนนท์เฮ้ย
หญิงล้วน
ไม่ใช่โรงเรียนเก่าอะหญิงล้วนแต่พาฤทัยอะไม่ล้วน
เอา
พาฤทัยนนท์
ไม่ใช่พระหฤทัยคอนแวนต์หรอ เอาคือพระหฤทัย พระหฤทัยนนท์นะคะ
ใช่ อยู่ที่นนทบุรี
ถึงไม่มีเพื่อนจากโรงเรียนเดียวกันมาก็ไม่เป็นไรเพราะว่า
ระวังไม้นะเอ้ยระวังไม้ อ่ะให้ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอ2
ละเม็ดค่ะ
เม็ดนะคะ
อีหอยค่ะอีหาระค่ะ
อะไรอ่ะเอาลูกอมแหละเท่าไหร่อ่ะ
ไม่รู้ของพี่กี้เขา
อ๋อ
แต่ว่าบนคันรถนี้นะคะพี่ๆแล้วก็น้องๆทุกคนรู้จักกันนะคะเพราะว่า เราเคยไปทำกิจกรรมร่วมกันมาหลายๆกิจกรรมเลย
เนี่ยถ้าทุกคนมาก็จะมีเพื่อนใหม่เยอะแยะ
เดี๋ยวถึงพิษณุโลก จะอัพให้นะคะเพราะว่า
ไม่ไมโครโฟน
มันมี Wi-Fi นะคะ
ใช่มันมี Wi-Fi
ใช่ไหมสนุกเคยไปมาแล้วนะคะปีก่อน
มี Wi-Fi ค่ะมันโอเค แต่จริงๆเรารู้ว่ามันมี Wi-Fi ก็ตอนมันจะกลับแล้วอะ <laughs> อดเล่น
มีเพื่อนจากโรงเรียนนั้นไหม มีเพื่อนจากโรงเรียนนั้น โรงเรียนพิษณุโลกอ่ะเข้าด้วยกันใช่ไหม
มี เฮ้ยแต่จริงๆแล้วหรือว่าจำผิดวะ ไม่รู้ว่าสุนทโลหรือว่าพิษณุโลกที่มี Wi-Fi เออ เออ <laughs> เออ เดี๋ยวเราต้องรอดูกัน จำไม่ได้อ่ะมันจะมีอีกที่หนึ่ง
แต่เขาเป็นโรงเรียนเขาน่าจะมีอยู่แล้วแหละ
ค่ายทหาร
ได้ยินข่าวว่าเป็นโรงเรียน
ที่เราไปเป็นค่ายทหารไม่ใช่เหรอ
พี่ออยบอกว่านอนโรงเรียน
อาจจะเปลี่ยนที่มั้ง นี่แล้วเราไปค่ายทหาร
เหรอ
ทหารแบบเราอะ แบบเล่นเล่นนั่งกินข้าวกันจนเสร็จแล้วใช่ไหมก็นั่งพักผ่อนใช่ไหมทหารนะ เดินวิ่ง เคารพธงชาติอื้อหือแก
เราต้องได้อาบน้ำห้องน้ำทหารนะ เลิศ
มันสกปรก
พูดเรื่องทหารแล้วนึกถึงคลิปนั้นค่ะคุณผู้ชม คลิปที่เจด้าใส่ผ้าขนหนูสีชมพูนะคะแล้วอยู่ในห้องน้ำนะ นั่นแหละที่เจด้าเคยไปเข้าค่ายทหารแล้วไปเจองูทหาร
นะ
เลิศมากต้องตามไปดูคลิปนั้นกลับไปย้อนดูนะคะไปย้อนดูคลิปเจด้าโอเคคุณผู้ชม จะไปแล้วนะคะ บ๊ายบายเลยสนุก กินข้าวต่อ
บ๊ายบายด้วยข้าวไข่เจียวนะคะ